พามาดูอีกหนึ่งประโยชน์ของตลับเมตรนะครับที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ใช่แค่ใช้ในการวัดอย่างเดียวนะครับ ตลับเมตรเนี่ยสามารถใช้ในการสร้างวงกลมได้นะครับ เมื่อเราต้องการจะสร้างวงกลมใดวงกลมหนึ่งนะครับ เราก็วัดขนาดออกมาจากนั้นเนี่ยเราก็แบ่งครึ่งแล้วก็ล็อกตลับเมตรตามระยะที่เราต้องการเลยนะครับ เราก็มาวางที่ตัวแผ่นไม้ของเราแล้วยิงสกรูเนี่ยเข้าไปตรงกลาง เราจะสามารถใช้ตลับเมตรเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆ กับเป็นวงเวียนได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถขีดเส้นนะครับที่เป็นวงกลมเนี่ยออกมาได้ลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งความกลมเนี่ยต้องบอกว่ากลมกลมแบบเกือบ100%เลยนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรา เราสามารถที่จะกางตลับเมตรเนี่ยให้มีขนาดใหญ่ขนาดเล็กเนี่ยตามขนาดของวงกลมที่เราต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของตลับเมตรที่เราสามารถใช้ในงานช่างงาน DIY ได้นะครับ เผื่อใครเจองานลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้ตลับเมตรเนี่ยในลักษณะหน้างานแบบนี้ได้นะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับ เผื่อท่านใดเนี่ยจะใช้ตลับเมตรในลักษณะงานแบบนี้